เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมอะไรทุกคน เออว่ะเกมอะไรวะ ใช่ครับผม Stickman vs Craftman ครับทุกคน ผมถึงเวล31แล้วไปเล่นฟาร์มตังซื้อ skin มานะครับ จะเป็น skin กัปตันอเมริโกนะครับ ส่วนของฟรีก็จะมี2อันนี้นะครับ ผมไปดูโฆษณามานะฮะ เฮ้ย น่าดูตุ Squid Game ก็มีครับทุกคน ต้องไปเวลไว้ได้ก่อนนะฮะ เราไปเล่นกัปตันอเมริโกดีกว่านะครับ กัปตันอเมริโกก่อนหน้านั้น มาสุ่มฟรี skin กันก่อน ของเงินเน้นๆเงินเน้นๆเฮ้ยเมื่อกี้เกือบได้ skin อะ เงิน เอ้ย เมื่อกี้ก็เกือบได้ skin เหมือนกันนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า หลังๆนี่มันโคตรยากเลยนะครับ เพราะว่ามัน โอ้ย มันเล่นยาก ปั๊บ ไปดิครับ โอ้เชอ Enderman เนี่ยมันโหดนะฮะ หลังๆนี่มันจะมีแบบ โอ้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 โหแรงจัด กระโดดเตะนี่ไง โอ้โหทุกคนแมงมุมอะไรกัดแรงขนาดนี้ ฮะเนี่ย หลอกล่อหลอกล่อให้มาตรงนี้ครับทุกคน ตาย โอ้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 เมา ปั๊บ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 สองสามทีพอ จึ๊บ มาเด้ จุ๊บจ้อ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 ทำอะไรมันไม่ได้เลยเว้ย เยอะจังวะ ก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิ พร้อมบวกตลอดเวลาพร้อมบวกตลอดเวลาพร้อมบวกตลอดเวลาโอ้โหมันตีไม่ได้เลยอะครับผมโดนผมขัดไป โอ้ยโอ้โหแรงแรง part 2รอบนี้ขอชนะแบบ easy ได้ไหม มาดิครับ สู้แบบตรงๆเลยนะ ด่านนี้คุ้นๆเนี่ย โอ้อันแน่โอ้โอ้ยอะไรวะเฮ้ย ปึ๊บ ไม่ถึง เยี่ยมไปเลย เตะเตะเตะต่อยกันเฮ้ย ห้ามพุ่งเด็ดขาดนะทุกคนอันนี้ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน เตะหายเกลี้ยง ลูกเตะเอ้ยอันแน่จามันนี้พุ่งได้นะครับทุกคนพุ่งมาเป็นไง เตะดีป่ะทุกคน อันนี้ Enderman โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้ มันมีฮักกี้วุกกี้ด้วย เฮ้ย ชึบ มาดิครับก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ชึบ จึ๊บ ตายซะ เดี๋ยวผมเกือบตายแล้วทุกคนแต่เราน่าจะต้องไม่ตาย ชนะแล้ว โอ้โหทุกคนรู้เลือดผมดิ <laughs> เกือบตายอะดิครับ รออะไรอยู่โอ้ยอยากได้ดาบมาก เอาบอสเหรอ อู้ยบอสอะไรเว้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห โดนตัวมันเองเฉย โดนนะโดนนะ จึ๊บ มาดิมาดิ ตายก่อนนะครับตายก่อนนะครับ เฮ้ยผมรู้ว่าตอนแรกเราอาจจะพลาดไปนิดนึงนะครับแต่ เชื่อได้ว่าหลังๆเนี่ยมันจะไม่ ผมขึ้นไงวะ ขึ้นได้แล้ว <laughs> ขึ้นผิดด้วยเมื่อกี้ อัพเวลไปไม่มีตังค์ขาดนิดเดียวเอง นะครับกลับมาอยู่กับในโหมดซอมบี้ครับ น่าจะโหดขึ้นแบบ 300% ครับ แบบไม่มีแบบดาบฟรีบ้างเลยเหรอ อุ้ยอะไร เฮ้ย ซอมบี้แรง โอ้ซอมบี้โคตรแรงเลย อ่ะมาดูดิมาดู จะได้ทำอะไรไหมตายหมด โอ้โหหมูนี่อีกแล้ว ก็มาดิ ได้แค่นี้เองเหรอเจ้าหมู เอาไปลงลงเร็ว ลงแบบเชื่องช้าครับทุกคน มาเร็วมาเร็ว มาดิครับ ทำไมเจ้าถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ อย่าตีกะอย่าตีกะ ไม่ให้ตีหรอกมาดิครับ ทุกคนดูเลือดผมอีกแล้วดิ โอ้ยตายไปซะ อย่าห้าวกับพี่นะน้อง พี่โหด โอ้ยเกือบไปละ อะไร เฮ้ยเฮ้ย เกินไปว่ะอันนี้ก็โอ้ยมันเดือดเกินไปทุกคนมันยิงรัวไป เฮ้ย เอ้ยยังได้อยู่ โอ้ย skeleton ตรงนี้มันยิงรัวไปทุกคน หลบบ่ได้ โอ้ย โอ้ย ฟันลมฟันลมฟันลมโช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  โชโชปตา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  ว้าทุกคนเย้ ทุกคนครับชนะแล้วฮู้เป็นเหลือ20เย้ ต้องเปิดเน็ตทุกคนถึงจะชนะเย้ ฟันหน่อย ให้รู้ถึงว่าดาบใครมันจะใหญ่กว่ากันเป็นไง ทินเนี่ยทินของอเมริกา กัปตันอเมริกาพร้อมบวกตลอดเวลาอยากจะบอกให้
Okay.
ฝั่งนู้นเป็นไรวะ กล่องทุกคนมาเก็บกล่องก่อน ฟัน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 ให้หมด มาดิครับ โอ้โหกัปตันอเมริกาบอกแล้วโหดจัด ฟันฟันฟันให้มันหยุดเออฟัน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  วู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้ฟัน <laughs> เฮ้ยแค่ด่านเดียวอ้าวโฆษณา